นี่ค่ะคือตัวที่ใช้นะคะ หลังจากที่เราดูคลิปไปแล้วนะคะ ส่วนตัวนะคะเป็นคนที่มีผิวหมองคล้ำค่ะ ซึ่ง GARNIER ตัวนี้นะคะเป็นตัวตอบโจทย์ของดิฉันนะคะ GARNIER ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า GARNIER Skin Natural Light นะคะ Complete ยูชูวิตามิน Super Essence นะคะ GARNIER ตัวนี้นะคะ ผสมผสานอนุพันธ์วิตามินซีสูตรเข้มข้นกว่าเดิมถึง 30 เท่านะคะทุกคน ที่ตรงเข้าไปลดเลือนจุดด่างดำ ความหมองคล้ำ ได้ลึกถึงชั้นผิวอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พร้อมสารสกัดจาก ยูชุเลมอนนะคะจาก ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเผยผิวดูสว่างสดใสนะคะ มีชีวิตชีวาอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ส่วนวิธีใช้ของเขานะคะ จะใช้เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนทาครีม ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ ทาบริเวณผิวหน้านะคะ และลำคอโดยทั่วให้ทั่วนะคะ แนะนำนะคะให้ใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นของ GARNIER ค่ะ จะเห็นผลได้ดีมากค่ะ